รถโตโยต้าสล9801ซ้ายแล้วก็หยุดรถ เข้าซ้ายแล้วก็หยุดรถ เดี๋ยวนี้ รถกระจกลงรถกระจกลง รถกระจกลงครับ ยื่นมือออกมา คนขับยื่นมือออกมา ทั้งสองคนเลย คนอยู่ข้างยื่นมือออกมา ยื่นมือออกมาทั้งสองเลยทั้งสอง ทั้งสอง โอเคดับเครื่องยนต์ ดับเครื่องยนต์ครับ เอากุญแจไปไว้ข้างบนรถ เอากุญแจไว้ข้างบนรถ นะครับ เปิดประตูออกมาคนขับ ยื่นมือเปิดด้านนอกนะยื่นมือเปิดด้านนอกยื่นมือเปิดด้านนอกมา เอาหมุนตัวหมุนตัว หมุนตัว หมุนตัวหมุนตัวครับหมุนตัว ถอยหลังมา ถูกไหมถูกไหมขั้นตอนนี้ถูกไหม ถอยหลังมาถอยหลังมา ถอยหลังมาถอยหลังมา นั่งคุกเข่าลงนั่งคุกเข่าลง เอามือไว้บนศีรษะครับมือไว้บนศีรษะ ไม่ใช่หงายขึ้น ผู้โดยสารลงมา ใช้มือเปิดด้านนอกนะยื่นมือออกมา เปิดจากด้านนอก เปิดออกมาเปิดออกมา เปิดมา เปิดไว้เปิดไว้ ยกมือขึ้นหมุนตัว หมุนตัว หมุนตัวครับหมุนตัว ถอยหลังมา ถอยหลังมา ขั้นตอน เข้ามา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 ให้มาอยู่ในท้ายรถของคุณอ่ะ เข้ามา เข้ามาอีก พอ นั่งลง มือไว้บนศีรษะ
ไหนออกมานี่ก่อนนะฮะ มาที่ใช่ไหม
เอาไป cover พร้อมกันเลยใช่ไหม
เอาชุดปฏิบัติของใครของมันอยู่แล้ว
พร้อมกันเลยใช่ไหมเดี๋ยวโอเคเอาปืนเข้าอ่ะช้าๆก่อนอันนี้มันยาก เอาเข้า
วันนั้นผม
ไม่อย่าให้ปืนหันหน้านะ
เข้ามาล็อกเลย คือสถานการณ์ ร้ายแรง
แต่ว่าเป็นหนังว่าเป็นหนังเพราะว่าเขาเองอยู่หลังรถ ว่าเป็นหนัง เอาต่อ
ตรงนี้นี่ผมจำได้ถ้าจำไม่ผิดนะครับมาตรงนี้ปุ๊บเขาจะให้สั่งมาให้เยอะมานี้หน่อยนึง
และนี่ก็ออกไปนู่นอีก
แล้วก็ตรงนี้ก็ไปนี่ใช้ตรงนี้เป็นหน้ากำลังรถตรงนี้มั้งทำได้ว่างั้นนี่